สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pawthology Vet Med Podcast กับ Medicits คลินิกนี้มีคำตอบครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ นั่นก็คือการจัดการภาวะฉุกเฉินในม้าครับ ในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ย ความตื่นตระหนกมักจะเป็นสิ่งแรกที่เกิดขึ้น แต่การมีความรู้และขั้นตอนที่ถูกต้องอยู่ในใจ สามารถเปลี่ยนความโกลาหลวุ่นวาย ให้กลายเป็นการรับมือที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะหมายถึงการช่วยชีวิตม้าอันเป็นที่รักไว้ได้เลยครับ คำถามสำคัญก็คือ แล้วเราควรจะทำยังไงล่ะครับ เมื่อต้องเจอกับสัตว์ใหญ่ขนาดนี้ที่กำลังตกอยู่ในภาวะวิกฤต ลองนึกภาพตามนะครับ ม้าที่หนักกว่า 500 กิโลกรัมกำลังบาดเจ็บกำลังดิ้นรนอยู่ตรงหน้า ในนาทีฉุกเฉินแบบนั้น ความเครียด ความกดดัน ความสับสน มันถาโถมเข้ามาหมดเลยครับ แต่การมีหลักการที่ชัดเจนอยู่ในหัว จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง ให้เราสามารถเรียบเรียงความคิด และผ่านสถานการณ์ที่ตึงเครียดแบบนี้ไปได้อย่างเป็นขั้นตอนครับ และเพื่อให้เราทำงานได้อย่างเป็นระบบและไม่สับสนนะครับ เราจะใช้หลักการที่เรียกว่า SAFE Protocol เป็นกรอบในการทำงานครับ คำว่า SAFE เนี่ย นอกจากจะแปลว่าปลอดภัยแล้ว มันยังเป็นตัวย่อของขั้นตอน 4 อย่างที่สำคัญมาก ๆ ด้วยครับ เริ่มจาก S คือ Scene Assessment หรือการประเมินสถานการณ์โดยรอบ ต่อด้วย A คือ Assessment and Stabilization การประเมินสภาพสัตว์ป่วยและทำให้สัญญาณชีพคงที่ จากนั้น F คือ Focused Interventions การจัดการปัญหาหรือการบาดเจ็บเฉพาะจุด และสุดท้าย E คือ Extreme Measures หรือมาตรการขั้นวิกฤตสำหรับกรณีที่เลวร้ายที่สุดครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกสุด แล้วต้องบอกว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือตัว S Scene Assessment หรือการประเมินสถานการณ์นั่นเองครับ กฎเหล็กข้อแรกของทุกสถานการณ์ฉุกเฉินก็คือ ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ เราต้องมั่นใจ 100%ว่าพื้นที่ตรงนั้นปลอดภัยสำหรับทุกๆ คน ทั้งตัวเราเองทีมงานเจ้าของและรวมไปถึงตัวม้าด้วย ก่อนที่เราจะผลีผลามเข้าไปช่วยเหลือนะครับ ต้องจำไว้เสมอว่าถ้าเราบาดเจ็บไปอีกคน ก็จะไม่มีใครสามารถช่วยม้าได้เลยครับ ในการประเมินสถานการณ์ โดยเฉพาะในกรณีที่มีสัตว์ป่วยหลายตัว แต่ทีมงานเรามีจำกัด สิ่งที่สำคัญมากก็คือการทำ triage หรือการคัดแยกผู้ป่วยครับ ระบบนี้จะช่วยให้เราจัดลำดับความสำคัญได้ว่า เคสไหนต้องได้รับการดูแลก่อนอย่างเร่งด่วนที่สุด โดยจะแบ่งเป็นโค้ดสีต่างๆ ครับ เริ่มที่สีแดง คือภาวะคุกคามถึงชีวิต แบบว่าต้องทิ้งทุกอย่างแล้วไปดูเคสนี้ทันที เช่น ภาวะหัวใจหยุดเต้น หรือเสียเลือดรุนแรงครับ ต่อมาคือสีเหลือง คือเร่งด่วนมากเหมือนกันครับ แต่อาจจะยังพอมีเวลาให้เราช่วยเหลือได้ภายใน 10 นาที ถัดมาคือสีเขียวครับ เคสนี้ยังรอได้ประมาณ 1 ชั่วโมง และสุดท้ายคือสีน้ำเงิน เป็นระดับมาตรฐานไม่ได้มีภาวะคุกคามชีวิตในทันทีครับ การทำ triage จะช่วยให้เราบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ เพื่อจัดการความวุ่นวายในที่เกิดเหตุนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่มีคนมุงดูเยอะๆ เนี่ย เราจำเป็นต้องมีการแบ่งโซนพื้นที่ให้ชัดเจนครับ เราจะแบ่งออกเป็น 3 โซนหลักๆ โซนแรกเรียกว่า hot zone หรือโซนร้อน เป็นพื้นที่วงในสุดที่อยู่รอบตัวม้าป่วย ซึ่งจะมีแค่สัตวแพทย์และผู้ช่วยที่จำเป็นเท่านั้นที่จะเข้าไปได้ โซนถัดออกมาคือ warm zone หรือโซนอุ่นครับ โซนนี้สำหรับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ เจ้าของม้า หรือเป็นพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์เตรียมยาต่างๆ ครับ และโซนสุดท้ายคือ cold zone หรือโซนเย็น เป็นโซนนอกสุดเลยสำหรับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันการรบกวนการทำงานของทีม และที่สำคัญคือเพื่อลดความเครียดให้กับตัวม้าด้วยครับ ทีนี้มาถึงจุดที่อันตรายมากที่สุดจุดหนึ่งเลยนะครับ ก็คือการเข้าหาม้าที่ล้มอยู่กับพื้นครับ ม้าที่เจ็บปวดหรือตื่นตกใจเนี่ยสามารถที่จะสะบัดหัวหรือเตะขาได้อย่างรุนแรง และเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ ดังนั้นจุดที่ปลอดภัยที่สุดในการเข้าหาม้าที่ล้มอยู่คือบริเวณด้านหลังของม้าเสมอครับ เราต้องหลีกเลี่ยงการเข้าทางด้านหน้า หรือด้านข้างที่จะอยู่ในระยะอันตรายของหัวและขา การเข้าทางด้านหลังจะทำให้เราประเมินสถานการณ์เบื้องต้นได้อย่างปลอดภัย โดยอาจจะต้องมีคนคอยช่วยกดคอและสะโพกของม้าเอาไว้ เพื่อควบคุมการเคลื่อนไหวและป้องกันการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นกับทั้งคนและตัวม้าเองครับ เอาละครับ เมื่อเราจัดการพื้นที่ให้ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาของขั้นตอนตัว A Assessment and Stabilization หรือการประเมินและทำให้คงที่ครับ ในขั้นตอนนี้เราจะโฟกัสที่ตัวม้าเป็นหลักแล้วนะครับ โดยจะเริ่มจากการประเมินระบบที่สำคัญที่สุดต่อการดำรงชีวิต และพยายามให้มันกลับมาคงที่ก่อน ซึ่งก็คือหลักการ ABCs ที่เราคุ้นเคยกันดีครับ A ก็คือ airway หรือทางเดินหายใจ B คือ breathing หรือการหายใจ และ C คือ circulation หรือระบบไหลเวียนโลหิตครับ หนึ่งในภาวะคุกคามชีวิตที่สำคัญที่สุดในการบาดเจ็บ ก็คือ hypovolemic shock หรือภาวะช็อกจากการเสียเลือด หรือของเหลวในร่างกายจำนวนมากครับ ภาวะนี้อันตรายถึงชีวิตจริง ๆ เพราะเมื่อร่างกายสูญเสียของเหลวไปเยอะมากๆ ปริมาณเลือดในร่างกายจะลดลง จนหัวใจไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกาย โดยเฉพาะอวัยวะสำคัญอย่างสมองและหัวใจได้เพียงพอ ซึ่งจะนำไปสู่ภาวะล้มเหลวของอวัยวะและเสียชีวิตในที่สุด ดังนั้นการประเมินและแก้ไขภาวะนี้จึงเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุดเลยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าม้ากำลังจะเข้าสู่ภาวะช็อก เราต้องมองหาสัญญาณเหล่านี้ครับ อย่างแรกเลยคือ เหงือกจะซีดขาว เพราะร่างกายจะพยายามสงวนเลือดไว้เลี้ยงอวัยวะสำคัญทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนปลายอย่างเหงือกลดลง ต่อมาคือการเช็ค capillary refill time หรือ CRT ครับ คือการกดที่เหงือกแล้วปล่อย ถ้าเลือดไหลกลับมาช้ากว่า 2 วินาที ก็แสดงว่าการไหลเวียนเลือดเริ่มไม่ดีแล้ว นอกจากนี้ชีพจรจะเต้นเร็วแต่เบามาก หายใจก็จะเร็วและตื้น และสุดท้ายม้าจะเริ่มมีอาการซึม อ่อนแรง หรืออาจจะล้มลงไปเลยก็ได้ครับ ถ้าเราเจออาการเหล่านี้รวมๆกัน ต้องรีบให้สารน้ำเข้าเส้นเลือดเพื่อแก้ไขภาวะช็อกทันทีครับ สไลด์นี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก ๆ ที่จะย้ำให้เห็นว่าทำไมการรู้ค่าสัญญาณชีพปกติของสัตว์ ถึงเป็นเรื่องสำคัญมากครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่า ค่าต่างๆ ของลูกม้าแรกเกิดกับม้าโตนั้นต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ อย่างอัตราการเต้นของหัวใจในลูกม้าเนี่ยอยู่ที่ 80ถึง120 ครั้งต่อนาที ถือเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าอัตรานี้ไปเกิดในม้าโต นั่นคือสัญญาณของภาวะวิกฤตแล้วค่ะ ในขณะที่ม้าโตปกติจะอยู่ที่ประมาณ 28ถึง44 ครั้งต่อนาทีเท่านั้นเอง การที่เราทราบค่าปกติเหล่านี้ จะช่วยให้เราประเมินความผิดปกติที่เกิดขึ้น ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำครับ โอเคครับ หลังจากที่เราประเมินและเริ่มทำให้สัญญาณชีพของผู้ป่วยคงที่แล้ว หรือที่เรียกว่า stabilization แล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนตัว F Focused Interventions หรือการจัดการกับการบาดเจ็บเฉพาะจุดครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่การดูแลปัญหาหลักๆ ที่ทำให้เกิดภาวะฉุกเฉิน เช่นการจัดการบาดแผล หรือการเข้าเฝือกชั่วคราวให้กระดูกที่หักครับ สำหรับการจัดการบาดแผลเบื้องต้นนะครับ มี 3 ขั้นตอนสำคัญที่ต้องทำครับ 1 คือการห้ามเลือดโดยการใช้ผ้าสะอาดกดลงไปบนแผลโดยตรง ถ้าเลือดซึมจนชุ่มผ้าแล้ว ห้ามดึงผ้าผืนเก่าออกเด็ดขาดนะครับ เพราะจะไปรบกวนลิ่มเลือดที่กำลังจะก่อตัว ให้เราเอาผ้าสะอาดผืนใหม่วางทับลงไปแล้วกดต่อครับ 2 คือการล้างแผล ควรใช้ไซริงฉีดน้ำเกลือสเตอไรล์แรงๆ เข้าไปที่แผล เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกออกมา และ 3 คือการปิดแผลด้วยผ้าปิดแผลที่สะอาด และพันแผลเอาไว้ เพื่อป้องกันการติดเชื้อเพิ่มเติม ก่อนที่จะได้รับการรักษาที่เหมาะสมต่อไปครับ ในสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างเช่น ลูกม้าวิ่งไปชนท่อเหล็กแล้วโดนเสียบทะลุช่องอกนะครับ บาดแผลลักษณะนี้เรียกว่าแผลเปิดที่ช่องอก ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินที่อันตรายมากครับ เพราะอากาศจากภายนอกจะรั่วเข้าไปในช่องอกทำให้เกิดแรงดันไปกดทับปอดจนปอดแฟบ และม้าจะหายใจไม่ได้ สิ่งที่ต้องทำทันทีเพื่อช่วยชีวิตก็คือ การหาวัสดุอะไรก็ได้ที่อากาศผ่านไม่ได้ เช่นพลาสติกแรปห่ออาหาร มาปิดปากแผลให้สนิททันทีครับ การทำแบบนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้อากาศรั่วเข้าไปเพิ่ม และเป็นการซื้อเวลาเพื่อให้ม้าไปถึงโรงพยาบาลครับ ส่วนในกรณีกระดูกหักนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดในการปฐมพยาบาล ก็คือการทำให้กระดูกส่วนที่หักอยู่นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือที่เรียกว่า immobilization ครับ เป้าหมายหลักของการเข้าเฝือกชั่วคราว ก็คือการตรึงข้อต่อที่อยู่เหนือตำแหน่งที่หัก และใต้ตำแหน่งที่หักเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ปลายกระดูกที่แหลมคม เคลื่อนที่ไปทำอันตรายต่อเส้นเลือดและเส้นประสาทโดยรอบครับ ซึ่งระดับความสูงของเฝือกก็จะขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่หัก ยิ่งหักสูงเท่าไหร่ เฝือกก็จะต้องยาวและครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นเท่านั้น เพื่อให้การประคองมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ และแล้วเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายของโปรโตคอล SAFE นะครับ นั่นก็คือตัว E Extreme Measures หรือมาตรการขั้นวิกฤตครับ ส่วนนี้จะพูดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เป็นเรื่องความเป็นความตาย ที่การตัดสินใจและการลงมือทำทุกอย่าง ต้องเกิดขึ้นภายในเวลาไม่กี่วินาที เพื่อที่จะยื้อชีวิตของม้าเอาไว้ครับ ภาวะฉุกเฉินแรกก็คือ anaphylactic shock หรือภาวะแพ้อย่างรุนแรงครับ ภาวะนี้ร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้ที่รุนแรงและรวดเร็วมากทำให้หลอดลมตีบ ความดันตก และอาจเสียชีวิตได้ในเวลาอันสั้น ยาที่สำคัญที่สุดในการช่วยชีวิตในภาวะนี้ก็คือเอพิเนฟรีนหรือที่เราเรียกกันว่าอะดรีนาลีนครับ ต้องฉีดเข้าเส้นเลือดหรือกล้ามเนื้อทันทีโดยไม่มีการลังเล ส่วนยากลุ่มสเตียรอยด์หรือยาแก้แพ้ อาจจะใช้เป็นการรักษาเสริมในกรณีที่อาการไม่รุนแรงมาก หรือให้หลังจากที่ให้เอพิเนฟรินไปแล้วครับ ต่อมาคือภาวะลมแดดหรือ heat stroke ครับ ในภาวะนี้อุณหภูมิร่างกายของม้าจะสูงขึ้นมากจนเป็นอันตรายต่อเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะเซลล์สมอง เป้าหมายของเราคือการลดอุณหภูมิร่างกายลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ วิธีที่ดีที่สุดคือการราดน้ำเย็นจัดๆให้ทั่วตัวม้า และนี่คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ หลังจากราดน้ำไปแล้ว ให้รีบใช้ที่รีดน้ำขูดน้ำออกจากตัวม้าทันที แล้วราดใหม่ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ครับ กระบวนการนี้จะช่วยดึงความร้อนออกจากร่างกายผ่านการระเหยได้เร็วกว่าการปล่อยให้น้ำแฉะอยู่บนตัวม้าเฉยๆ ซึ่งอาจจะกลายเป็นฉนวนกันความร้อนแทนได้ครับ และในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ก็คือภาวะหัวใจหยุดเต้นครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ตัวเลขนี้คือเป้าหมายสำคัญของเราครับ 40 ถึง 80 คือจำนวนครั้งที่เราต้องทำการกดหน้าอกต่อนาทีสำหรับม้าโตครับ ซึ่งเป็นอัตราเร็วที่ต้องทำให้ได้ และต้องทำอย่างต่อเนื่อง เพื่อพยายามสร้างการไหลเวียนโลหิตเทียมขึ้นมา เพื่อเลี้ยงสมองครับ โปรโตคอลการทำ CPR หรือการกู้ชีพในม้านะครับ จะประกอบไปด้วยการกดหน้าอกอย่างรุนแรงและต่อเนื่องในอัตรา 40-80 ครั้งต่อนาที ควบคู่ไปกับการช่วยหายใจประมาณ 4-6 ครั้งต่อนาทีหลังจากที่เราใส่ท่อช่วยหายใจได้แล้ว และที่สำคัญคือการให้ยาเอพิเนฟรินซ้ำทุกๆ 3 นาทีเพื่อกระตุ้นการทำงานของหัวใจครับ อย่างไรก็ตามต้องยอมรับความจริงว่าโอกาสรอดชีวิตจากการทำ CPR ในม้าโตนั้นน้อยมากครับ และโดยทั่วไปแล้วหากม้าไม่ตอบสนองเลยภายใน 15 นาที ก็อาจจะต้องพิจารณายุติการกู้ชีพครับ โดยสรุปแล้วนะครับ สิ่งที่เนื้อหาทั้งหมดนี้ต้องการจะเน้นย้ำก็คือ การเตรียมตัวที่ดีที่สุด คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดครับ การมีแผนการที่ชัดเจนอย่าง SAFE Protocol และการทำความเข้าใจหลักการเหล่านี้ไว้ล่วงหน้า คือกุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ในสถานการณ์วิกฤตได้ มันช่วยให้เราเปลี่ยนจากความตื่นตระหนกมาเป็นการลงมือทำอย่างมีสติ และเป็นระบบครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืม subscribe ช่องด้วยนะครับ